สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ครูพินจะมาบอกสิทธิประโยชน์ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคนที่ตัดสินใจเป็น Super VIP อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ครูพินมาส่งต่อนะคะ สิ่งดีๆนะคะ ที่เราจะได้รับจากการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนระดับ Super VIP กับระบบ TSW มาฟังกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะกำไรขายปลีกต่อชิ้นนะคะ อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้นเลยนะคะสำหรับคนที่ตัดสินใจเป็น Super VIP สองนะคะมีรายได้นะคะของค่าแนะนำการตลาดการตลาดนะคะอยู่ที่นะคะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์และค่าคีย์ข้อมูลอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์รวมเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมีนะคะโอ้โหไมล์สะสมนะคะลึกลงไปถึง หก ชั้นค่ะทุกคนค่ะไมล์สะสมนะคะนะได้ทั้งหมดอยู่ที่นะคะ ห้า ห้า สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง รวมแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะกำไร สี่สิบ นะคะค่าขยายคนอีก ยี่สิบสาม เป็น หกสิบสาม มาอีก สิบเจ็ด นะคะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะที่สำคัญถ้าทีมงานที่เราสร้างมานั้นเขากลับมาซื้อสินค้าซ้ำในระบบเรายังได้รายได้ข้อที่สี่คือโบนัสซื้อซ้ำนะคะสินค้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ รวมๆแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะไม่รวมนะคะยังได้คอร์สนะคะฟรีๆด้วยนะคะจากครูสิตานะคะคอร์ส TSW Millionaire ที่ครูสิตาสอนเองแล้วก็คอร์ส TSW สอนจับกำไรหลักล้านนะคะสองคอร์สนี้ได้เรียนต่อตรงกับครูสิตานะคะบอกเลยว่าสุดยอดมากเห็นไหมคะสิทธิประโยชน์เยอะมากค่ะทุกคนค่ะยังไม่รวมนะคะทิปโปรโมชั่นนะคะที่เรานะคะสร้างยอดได้ในแต่ละเดือนเราผ่านทิปนะคะเราก็จะได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นทริปท่องเที่ยวหรือว่าเป็นเงินขวัญถุงซึ่งซึ่งมันแล้วแต่เดือนเยอะมากนะคะนี่คือสิทธิประโยชน์นะคะสำหรับ Super VIP ที่จะได้รับนะคะอืมนะคะไม่พอค่ะนะคะครูพินลืมพูดไปคอร์สที่ได้นะคะก็จะได้เรียนเหมือน small อีกสามคอร์สคือปรัชญาหนึ่งปรัชญาสองสอนสร้างรวยกับผู้นำตัวจริงเอ๊ะหมดหรือยังเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ Super VIP นะคะบอกเลยว่าอย่าแปลกใจว่าทำไมเฮ้ยคนสำเร็จในระบบ TSW มีคนจากกำไรหลักแสนนะคะต่อสัปดาห์เจ็ดวันเนี่ยคือต่อสัปดาห์ได้กำไรหลักแสนนะคะไม่ใช่ยอดขายกำไรหลักแสนหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคนค่ะนะคะมีคนจากกำไรหลักล้านนะคะทั้งไทยทั้งพม่าทั้งต่างประเทศนะคะนอวงนอร์เวย์นะคะก็มีค่ะหลักล้านต่อสัปดาห์กำไรนะคะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคนค่ะสุดยอดไหมคะระบบเพิ่งสร้างมาหนึ่งปีเองนะคะทุกคนค่ะบอกเลยค่ะว่ารวยงงในดงเงินกับครูสิตาจริงๆนี่คือสิทธิประโยชน์นะคะสำหรับ Super VIP ที่จะได้รับนะคะเดี๋ยวครูพินจะมานะคะแจงรายละเอียดแต่ละข้อว่าเราสามารถนะคะโฟกัสที่จะสร้างรายได้นะคะให้มี passive รายอย่างไรนะคะกับระบบ TSW วันนี้ครูพินมาสั้นๆไปแล้วจ้า